กินเล่นด้วยนะ อร่อย สวัสดีครับวันนี้เราจากช่องโทะริพานั่งรถไฟวันนี้โทะริจะพาทุกคนมากินซูกิชิ <laughs> โทะริได้คิวที่1เลยครับวันนี้ ครับซูกิชิเรื่องจริงอร่อยปิ้งย่าง วันนี้โทะริจะพาทุกคนมากินย่างเห็ดปิ้งย่าง ย่างเห็ดทัฟเฟิล กุ้งแม่น้ำย่างเห็ดทัฟเฟิล ตามโทะริเข้าไปอยู่ดูในร้านกันเลยนะครับ วันนี้โทะริส่วนสูงไม่ถึง110 เซน ก็เลยได้ทานฟรีครับ แต่แม่คิดราคาเต็มเหมือนเดิมครับ มาถึงแล้วก็ติ๊กเมนูที่โทะริอยากกินกันเลยครับเฮ้ น้ำดื่มก็ refill ไม่อั้นนะครับ ที่ร้านมีจานสำหรับเด็กด้วย ดูแลเด็กดีมากเลยครับร้านนี้ ว้าวมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารให้โทะริด้วยครับนี่ไงของเต็มโต๊ะเลยจะกินทันไหมนอ อันนี้หมูเบคอนแบบเผ็ด อันนี้กุ้งแม่น้ำ เห็ดทัฟเฟิลโทะริชอบชอบไข่กุ้งเนี่ย หอยเชลล์ก็อร่อยมากเลยนะครับ ยิ่งชีสย่างยิ่งอร่อยมากมาก ปะ มากิน พร้อมโทะริกันเลยครับทุกคน อันนี้ปลาแซลมอนดองของแม่ครับ หุ่นยนต์มาเสิร์ฟอีกแล้ว ตามมาด้วยขนมหวานครับทุกคน น้ำแข็งใสบิงซูที่นี่อร่อยที่สุดเลยครับ โทะริชอบถั่วแดงที่อยู่บ้านด้านบนมากเลยนะครับ กินแล้วมันสดชื่นมากเลย นี่คือไอติมครับ ไอติมยำเกาหลียำนะครับเผ็ดแน่เลย ตอนนี้ขอกินแต่เบลนี่ก็แล้วกัน อร่อย นี่คือน้ำยูสุครับ กินเล่นด้วยนะ อร่อย มัสเมลโล่ย่างก็อร่อย ไม่ต้องเอาชีสไปห่อก็ยืดแล้ว กลับมากินเบคอน ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องโทะริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย